เฮ้ยฉันชอบไอ้ตัวนี้อ่ะฉันชอบจังเลย ฉันไม่น่าเสียเงินสามสิบห้าบาทไปซื้อของเมื่อวานเลยไออันนี้เขาบอกว่าไหนไหนดูซิมันจะกระชากหัวลงมาเหรอเอ้ยจริงๆด้วยมันกระชากหัวตายเลยทุกคนเฮ้ยทุกคนอีกวันเดียวฉันก็จะได้ตัวนี้แล้วแต่ว่าตัวนี้มันได้เป็นการ์ดไม่ใช่เหรอมันไม่ได้เป็นตัวต้นไม้ไม่ใช่เหรอฉันก็นึกว่าได้เป็นต้นไม้มาเลยหรือว่าฉันต้องซื้อ ไม่แน่ใจแต่เอาการ์ดไว้ก่อนเดี๋ยวอีกสิบสามชั่วโมงฉันจะมา login นะฉันจะมาเอานะรอเก็บตั้งนาน ส่วนใหญ่เก็บไม่ค่อยประสบความสำเร็จเลยสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเริ่มเครียดนะคะเดี๋ยวกลับมาดู costume ก่อนมี costume อะไรให้ปะวันนี้ไม่มี costume นะจ๊ะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาคอมเมนต์บอกนะคะว่าดวงอาทิตย์อ่ะได้ไปแล้วตอนแรกมันสตาร์ทที่เจ็ดสิบห้าพี่ปุ๊กอะได้หนึ่งร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะไอ้ plant food slot อ่ะมันให้มาแต่สล็อตมันไม่ได้ให้ plant food มาอ๋อโอเคค่ะโอเคเข้าใจค่ะเอาล่ะวันนี้มีคนแนะนำมาด้วยบอกว่าซื้ออันนี้สิ most popular มากเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทโอเคในวันที่โดนหวยแดกแบบนี้ก็ซื้อแม่งเลยฮะทุกคนฉันทำอะไรลงไป ฉันซื้อต้นไม้เหรอหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแต่ว่าเขาบอกว่ามันคุ้มค่านะเออมีอะไรต้องซื้ออีกไหมวันนี้ซื้อแค่นี้พอนะเดี๋ยวกินมาม่าไปสามวันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อใหม่เอาล่ะไปรับ booster กันนะคะในกระถางกันก่อนค่ะ โอเคเฮ้ยมี booster ทานตะวันด้วยทุกคน อ่าแล้วก็มี booster ไอเห็ดอันนี้ด้วย โอเคงั้นก็ไปเริ่มกันเลยเอาละค่ะเราอยู่ใน map Neon Mixtape Tour นะคะตอนนี้เราอยู่ในด่านที่สิบแล้วนะคะเมื่อวานเราได้ต้นไม้ต้นนี้มาใหม่ใช่ไหมเอามาลองกันวันนี้นะคะเฮ้ยด่านนี้มีซอมบี้มาใหม่ด้วยทุกคนเดี๋ยวฉันต้องเล่นเลยเหรอเนี่ย ซอมบี้เมื่อกี้นะคะ มันมีไอ้พวกที่ถือไม้ด้วยนะมีคนมาบอกว่ามันน่ากลัวอยู่ อันเนี้ย ไม่เห็นประโยชน์ของมันเลย ไม่เห็นมันทำอะไรเลยยกเว้นแต่จะมีซอมบี้เดินผ่านไป เนี่ยเนี่ยดูดิ แค่เนี้ย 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 โอ้โหยิงแป๊บเดียวเองระยะสั้นๆด้วยนะ เออ อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวนะไอ้นี่เอาไว้ทำอะไรทุกคน เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย จริงดิ อ้าว อ๋อให้มันกลับไปเริ่มต้นใหม่เหรอ เหรอถ้าอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวกันนะดูดีว่าอันนี้ใช้ได้ผลปะเฮ้ยอันนี้ได้ผลน่ะอันนี้ก็ใช้ได้ผลเหมือนกัน เดี๋ยวนะ ตูม ตูม อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวรอไอ้ตัวเนี้ยมาแบบว่ามาใกล้ๆตรงนี้แล้วก็ลองใช้ต้นไม้ต้นนี้ดูนะ เฮ้ย มันเตะว่ะ มันเตะ อ่ะ กลับไปก่อน กลับไปก่อน เผื่อเพลงหยุด กลับไปก่อน เผื่อเพลงหยุด เออ เผื่อเพลงหยุด เพลงแม่งไม่หยุด <laughs> เพลงไม่หยุดว่ะทุกคน จัดการเลย ยิง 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 มันไม่หยุด เพลงมันไม่หยุดว่ะ ไม่เป็นไร มา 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 มาตรงนี้มา มา เดี๋ยวใช้ไอ้ตัวนี้ย้อนกลับไปใช่ปะ ตัวนี้มันจะย้อนกลับได้ใช่ปะ มันคือตัวอะไรอ่ะ ต้นไม้ชื่อดอกอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปหาชื่อ เออ ตัวนี้ดีว่ะ เหมือนกับมันย้อนเวลาให้ซอมบี้กลับไปเดินใหม่ได้ เอ้ย ฉันชอบ ฉันจะใช้ตัวนั้นแหละ ตัวนั้นฉันก็จะใช้ ฮึบ ฮึบ เดี๋ยว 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 รอแป๊บหนึ่งนะ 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 เอากลับไป กลับไปทั้งแถวเลยนะจ๊ะ กลับไป ไอ้ตัวเนี้ยมันเหมาะกับการใช้ซอมบี้แค่ตัวเดียวที่เดินผ่านทุกคน ถ้ามันมาเป็นกลุ่มอะไม่ค่อย work เลยอะไอ้ตัวเนี้ย เออเออ เหมือนรวบรวมซอมบี้ให้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นยังไงก็ไม่รู้ อ่ะมันเตะ มันเตะ มันเตะ เฮ้ยเดี๋ยว มันย้อนเวลาแล้ว แล้วมันย้อน damage ปะ อ่ะมาแล้ว เพลงธรรมดามาสักที มาช้าเหลือเกิน อ่ะตัว ตัวถือไมค์มา เป็นยังไง ไม่รู้ เดี๋ยว เดี๋ยว ย้อน ย้อนกลับไปก่อนแป๊บนึง ย้อนเวลากลับไปก่อน อยากรู้ว่าตัวถือไมค์เป็นยังไง นะ เร่งเวลาหน่อย หลังๆ ถ้าเกิดสมมติมันยากจะไม่ค่อยเร่งเวลาบ่อยนะคะ เพราะว่าแค่ แค่ไม่เร่งเวลาฉันก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว มือไม้สั่นไปหมดแล้วนะคะ นี่ไง อ๋อ มันเหวี่ยงไมค์ เออ มีคนบอกว่ามันเหวี่ยงไมค์แล้วไปจัดการ damage ข้างๆ อะไรประมาณนี้ อ๋อ โอเค โอเค ย้อนเวลา ย้อนเวลา ย้อนเวลาไปรวมตัวกันตรงนี้ไหม โอเค นี่ไง เออ ดี มัน มันรวบอะ มันรวบดี โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ปึ๊บ หมดแล้วใช่ไหม อ่ะ เร่งเวลาแล้วค่ะ หมดแล้ว หมดที่ไหน อ่ะ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ ย้อนเวลา โอเค ด่านนี้นะคะ วันที่สิบก็ ก็ง่ายๆ ยังไม่มีอะไรมาก ฮึบ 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 เรียบร้อยค่ะ เย้ เฮ้ย ตัวนี้ชอบชอบ เดี๋ยวไปดูชื่อมันดีกว่า เอาไปด้วย เอาไปด้วย มันต้องใช้ มีคนบอกว่าพยายามเล่น plant ที่ที่เขาให้มาในด่านนั้นๆ ในโลกนั้นๆนะคะ เพราะว่ามันจะช่วย มันช่วยจัดการซอมบี้ได้ดีจริงๆ ต่อไปด่านที่ สิบเอ็ด ค่ะ เอาล่ะ ในด่านนี้นะคะ มีซอมบี้ให้เห็นแวบๆแป๊บหนึ่งเอง ยังไม่ทันดูเลยว่ามีอะไร เฮ้ย เรามี booster อันนี้แล้ว รีบใช้ก่อนดีกว่า โอเค เฮ้ย ด่านนี้ยังไงก็ชนะนะคะ เพราะว่ามี booster ทานตะวันทุกคน โอ้ แถมมี booster นี้ด้วย โอ๊ย ยังไงก็ชนะทุกคน เร่งเวลาได้เลย แทบจะไม่ดูเลยก็ได้นะเนี่ย อืม อืม ดูดิ ดูดิ ตอนนี้มีตังค์จากพันแล้วเนี่ย โอ้โห จะรวยไปไหน <laughs> แล้วฉันก็มาชนะอยู่ด่านเนี้ย แล้วด่านต่อไปฉันก็แบบว่าไม่มี booster อะไรแล้ว โถเอ้ย แทนที่จะเก็บใช้ทีละอันทีละอัน มันบังคับอะทุกคน อ่ะ โอเค ปึ๊บ อ่ะ มาด้าน มาตรงไหนอีก มาตรงไหนอีก อ่ะ เอานี้ไปละกัน ตูม ตูม อ่ะ ใช้ตัวนี้หน่อยนะ ใช้ตัวนี้หน่อย ฟาบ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  เฮ้ย เฮ้ย ใช้อีกรอบนึง ฟาบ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  ทำไมข้างบนยังไม่ตายวะ ทำไมข้างบนยังไม่ตาย ฟาบฟาบ โอเค เฮ้ย ความจริงไอ้ตัวนี้มัน damage น้อยเหมือนกันนะเนี่ย เออ ดีนะฉันรวย เก็บตังค์ก่อนแป๊บนึง ฟาบ เฮ้ย ข้างบน ข้างบน ตูม โอเค เฮ้ย เกมนี้ดู ดูชิวๆไปเลย เนื่องจากมี มี booster ตั้งสองอัน สามอันนะทุกคน ดูดิ ใส่ตรงนี้ปุ๊บ ตาย เรียบร้อย <laughs> จบไวจัง โอเค ต่อไปนะคะ ด่านที่สิบสองค่ะ ทุกคน มีตัวยักษ์มาด้วย เออ ปกติอะเวลาปุ๊กเรียกตัวยักษ์ใช่ปะปุ๊กจะเรียกว่ากากันท่า กากันท่า แต่พอไปอ่านภาษาอังกฤษอะถ้าเกิดจะแบบพูดให้มันสำเนียง English English หน่อยใช่ปะมันจะกากันเถอะกากันเถอะกากันเถอะเราจะพูดในสำเนียงภาษาไทยไหม กากันทั่ว กากันทั่ว โอเค หลังจากนี้จะจะเรียก กากันทั่วใช่ปะไม่ค่อยถนัดปากเลยนะทุกคน กากันทั่ว กากันทั่ว โอเค มา เนื่องจากมีแต่ตัวหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็ต้องหาอะไรโหดๆไปด้วย เฮ้ย ของที่เราซื้อมาทำไมเรายังไม่ได้ใช้งานเลย เราซื้อได้มา นี่ เราซื้อตัวนี้มา เขาบอกว่าตัวนี้มันจะให้เงินเยอะ แต่ว่า delay มันจะนาน แต่ว่ามันฟรีนะ แล้วก็ตัวเริ่มใหม่นะคะ ทันตะวัน พื้น คนบอกว่าทำไมไม่ใช้แม่เหล็ก พูดกี่ครั้งกี่รอบแล้วว่าให้ใช้แม่เหล็กกระชากหัวมันได้ ฉัน ฉันโอเค ฉันจะพยายาม มันไม่ถนัดทุกคน คือปกติไม่เคยเล่นสายนี้มาก่อน มันก็เลยวางแผนเงินไม่ค่อยได้ อ่ะแป๊บหนึ่งนะ ความจริงอยากได้ระเบิดเอาไปด้วยนะ เพราะว่ามันมีตัวสเก็ตไง เออ ตัว glitter ตัวนี้นะคะ มันป้องกันศัตรูที่มาข้างหลังตัวมันได้หมดเลยอะซอมบี้อะ อ่ะลองดูค่ะ ไปกันค่ะ ด่านนี้ฉันมีแนวโน้มจะแพ้แน่เลยอะทุกคน อ่ะก่อนอื่นมาตัวนี้ก่อนเลยค่ะ ตัวนี้ให้ตังค์ทีเดียวแล้วก็หายไปเลย โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็มาฟาร์ม ดอกไม้กัน เอ้ย ฉันไม่ได้เอาไอ้นี่มาทุกคน ฉันไม่ได้เอาระเบิดพื้นมา ไม่เป็นไร จัดการนี้ก่อนเลย ไม่เป็นไรทุกคน ไม่เป็นไรทุกคน เอาตัวช็อตนี้ไปก่อนเลย อ่ะเร่งเวลา นี่มาแล้ว plant food มาแล้ว เร่งเวลาแป๊บหนึ่งนะทุกคน ใจเย็นๆนะ เฮ้ย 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 step นี้ได้ step ช็อตนี้ได้ ใจเย็นๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวฉันจะเก็บเงินให้ได้สองร้อยห้าสิบ เอามาใส่ตรงนี้ก่อน โอเค โอเค อย่างน้อยเรามี plant food ไว้ อันนึงแล้ว มีเอาไว้แล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะใช้มิ้นท์นะคะ เอ้ย ไม่ใช่มิ้นท์ เดี๋ยวจะใช้ไอ้ตัวนี้นะคะ อ่ะให้มันมาใกล้ๆ ใช้ ฟืบ โอเค แล้วก็ไออันนี้เขาบอกว่าไหน ไหนดูซิ มันจะกระชากหัวลงมาเหรอ เอ้ย จริงๆด้วย มันกระชากหัวตายเลยทุกคน โอ้เยี่ยมไปเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ย ฉันใส่ booster กับอันนี้ก่อนดีกว่า มันเยอะไง มันเยอะไง โอเค สายนี้ได้อยู่ นี่ เอานี้ไปกระชากหัวอีกอันนึง เฮ้ย เฮ้ย สเก็ตเหรอ ตูม <laughs> โอเค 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 เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เงิน เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อันนี้มา เฮ้ย ฉันชอบไอ้ตัวนี้อ่ะ ฉันชอบจังเลย ฉันไม่น่าเสียเงิน สามสิบห้าบาท ไปซื้อของเมื่อวานเลย ซื้อตัวนี้ถูกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตัวกักกันชั่วมา กักกันชั่วมา นี่ เฮ้ย ระเบิดดีไหม ระเบิดอีกรอบหนึ่งดีไหม เดี๋ยว เดี๋ยวใส่อันนี้สองรอบก่อน สองอันก่อน แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ ใส่อันนี้ อ่ะ ใส่ plant food ดีกว่า ใส่เข้าไป ตูม โอ้ย เจ๋งไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ ก็โอเคอยู่นะ <laughs> ง่ายอะ โอ้แต่น่าสงสารคนที่เขาไม่ได้เติมเงินน่ะ คือเราพยายามเล่นแบบไม่เติมเงิน เพราะว่ามันมีหลายคนที่เล่นตามปุ๊กอะ แล้วเขาก็ไม่ได้เติมเงินไง เราก็เลยพยายามเล่น แต่สุดท้ายเราก็ต้องเสียเงิน คือมานั่งคิดๆว่า เออ ไหนๆสักวันฉันก็คงจะต้องซื้อมันอยู่แล้ว เสียตอนนั้นกับเสียตอนเนี้ย มันก็คงต้องเสียเหมือนกัน งั้นฉันก็ซื้อตอนนี้เลยสิ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จบเพียงเท่านี้ วันนี้เหรอ วันนี้เอาอีกคลิปหนึ่งไม่ใช่เหรอ เอาอีกคลิปหนึ่งก็ได้ เออ ยังมีเกม City Skyline นี่อยู่ในคิวนะเนี่ย เออ แคสไปแล้วด้วยอ่ะ จะดูเปล่าเนี่ย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่นะคะ ใน part หน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย